สวัสดีชาวธาตุลมจ้า คิมมาดูแบบธาตุให้นะคะ ด้วยความที่ลงราศีเสร็จไปแล้วนะจ๊ะ ก็เลยจะดูแบบรวมๆเป็นธาตุให้นะคะ เพราะฉะนั้นการดูรวมธาตุอย่างที่บอกว่าสามราศีมารวมอยู่ในธาตุเดียว คือมันจะตรงยากมาก เพราะฉะนั้นดูกันเป็น guideline ขำๆ โอเคไหมเรื่องราวมาสลับกันและนี่ไม่ใช่ดวงของคุณเข้าใจไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นอย่าดราม่าที่นี่ไม่มีดราม่านะคะ เอาล่ะ ทีนี้วันนี้ธาตุลมจ๋าคิมเปิดประดมด้วยชาวธาตุลมจ้านะ ตุลกุมเมถุนนะจ๊ะมาประชาสัมพันธ์เรื่องเดียวคือเรื่องไลน์ส่วนตัวอยู่บนหน้าจอนะจ๊ะ ถามได้ทั้งไลน์ดูดวงส่วนตัวแล้วก็เรื่องเรียนด้วยนะคะ แค่นั้นละจ้ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ชาวธาตุลมจ๋าความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไร ที่ผ่านมาเป็นเช่นไร แนวโน้มจะเป็นเช่นไรนะคะ ช่วงที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมนะจ๊ะ เสียงเบามึงใส่หูฟัง เข้าใจ เอาล่ะชาวธาตุลมคิมขอดูหน่อยค่ะว่า ที่ผ่านมาคุณเจออะไรชาวธาตุลม ขอดูหน่อยสิ ไพ่ประจำตัวของคุณค่ะ ชาวธาตุลมไพ่ประจำตัวคุณคืออะไร ใบแรกค่ะ Two of Cups อ่าฮะห้าใบของคุณค่ะ ได้ Two of Swords Page of Cups ค่ะ Seven of Pentacles The Star แล้วก็เป็นเก้าถ้วยค่ะ คิมนะอยากจะบอกเลยว่าชาวธาตุลมถ้าคุณไม่มีความรักคงเป็นไปไม่ได้ จริงๆ แต่ความรักคุณไม่ดีค่ะ พูดเลยว่ามันไม่ดี ทีนี้มาดูเขาแล้วกัน ขอดูไพ่เขาก่อนนะ แล้วค่อยว่ากันนะฮะ ค่อยมาอ่านกันนะ เอาล่ะมาดูก่อนว่า คนคนนั้นของชาวธาตุลมช่วงนี้เป็นยังไง เขาได้ Six of Pentacles ค่ะ หกเหรียญ ห้าใบของเขาได้สามเหรียญค่ะ ได้ Queen of Pentacles ได้ King of Swords ได้ The High Priestess แล้วก็ได้ Eight of Swords เอาละค่ะ คิมขอขยายตรงนี้ ได้สองเหรียญ เอาละสองเป็นแปด โอเค คิมมองว่าตัวคนชาวธาตุลมจ๋า Two of Cups ขึ้นในตัวของคุณและเป็น Chariot บ่งบอกว่าความรักคุณหลุดลอยไปเรียบร้อยแล้ว ไปแล้วจริงๆ Two of Cups เนี่ยบ่งบอกถึงความรักของคุณและก็เป็น Chariot คือการไปแล้วนะ ไปจากคุณนะ ความรักคุณไปแล้วค่ะ ณ ขณะนี้คุณ คุณเขาเรียกว่าเจอการปิดกั้นบล็อกนะ เจอการบล็อกกันสองสองดาบคิมไม่ได้หมายถึงบล็อกบนโซเชียลนะ คิมหมายถึงบล็อกใจตัวเองบล็อกความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างกูไม่กูไม่เอา คิมเห็นคนที่เข้ามาค่ะนะมีคนเข้ามาคุยกับชาวราศีกุมเออชาวธาตุลมเยอะมาก แต่คุณไม่ คุณรู้สึกว่าคุณไม่เอา คุณไม่เอาอะไรทั้งนั้น กูอยากอยู่คนเดียว กูไม่อยากสานสัมพันธ์กับใครทั้งนั้น คุณรู้สึกเหมือนเรื่องที่ผ่านมา มันวุ่นวายมากเกินไปละ คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณวุ่นวายมากเกินไปแล้วอยากอยู่นิ่งๆแต่ถามว่าคุณหวังที่จะกลับมาไหมคุณมีความหวังเล็กๆนะ Ace of Cup เห็นไหมความหวังถึงความรัก ที่มันหลุดลอยไปคิมรู้สึกว่าคุณเป็นความหวังที่มันมันริบหรี่มากๆจริงๆอ่ะมันหลีมากๆเลยมันเป็นความหวังที่ริบหรี่แล้วคุณก็ไม่แน่ใจด้วยว่ามันจะกลับคืนมาไหมนะคะความหวังคุณค่อนข้างริบหรี่แล้วคุณไม่สนใจคนอื่นเลยตัวเขาได้หกเหรียญในตัวเขาค่ะความที่รู้สึกว่า เขารู้สึกว่าที่ที่ผ่านมาเขาพยายามทำทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วมันไม่เกิดผลอะไรเลย เขาเลยเลือกที่จะไปจากคุณค่ะคิมมองนั้นแต่ยังเป็นสองเหรียญคือการที่ยังคงคิดถึงคุณแต่เมื่อรวมกันได้แปดเหรียญคิมมองว่าเขาพยายามที่จะ ลืมคุณออกไปจากชีวิตตัดคุณออกไปจากชีวิตพยายามที่จะไม่อยากไม่อยากติดต่อคุณอีกแล้วไม่อยากทำอะไรอีกแล้วนะคะสามเหรียญ Queen of Pentacles เป็น King of Swords High Priestess แล้วก็เป็น Eight of Swords อย่างที่บอกว่าเขาบ่งบอกกับตัวเขาเลยว่า เรื่องราวของเขาคุณเริ่มต้นอีกครั้งมันยากมากจริงๆนะคะ Three of Pentacles สามเหรียญ เขาพยายามคุยกับคนหลายคนค่ะณขณะนี้เนี่ย พยายามคุยกับคนหลายๆคน เพื่อที่จะให้ลืมคุณเพื่อที่จะทำให้รู้สึกว่าไม่ได้โฟกัสกับคุณไม่ได้อะไรเขาพยายามจะนิ่งเงียบหายไปจากคุณนั่นแหละนะคะแต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมใช่เป็น High Priestess ตรงนี้นะคะ คือเขาคิมว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงพอสมควร ในส่วนตัวแล้วยิ่งเขาอยู่คนเดียวเขาก็จะยิ่งคิดไปเรื่อยๆคิดไปคิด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 แต่เขาแค่คิดค่ะเขาเป็นคนคิดเก่งมากแต่ไม่ทำไม่ถนัดที่จะทำมากกว่านะคะณขณะนี้คิดอย่างเดียวว่าคิดที่จะพยายามที่จะลืมคุณให้ได้คำว่าคิดจะพยายามลืมลืมลืมคุณให้ได้เนี่ยนั่นแสดงว่าเขายังไม่ลืมคุณนั่นเองนะคิมคิมคิดว่าเขายังไม่ลืมคุณอย่างนั้นเองนะคะชาวธาตุลมนะจ๊ะทีนี้คิมจะมาเจาะความรู้สึกของชาวธาตุลมค่ะชาวธาตุลมจ๋ามาดูความรู้สึกของคุณที่มีให้เขากันค่ะ ความรักคุณหลุดลอยไปแล้วล่ะนะแต่คิมรู้สึกถึงว่าคุณยังมีความหวังที่มันริบหรี่มากว่าเขาจะกลับมานะ นะแต่ไม่รู้ว่ายังไงค่ะต้องมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขากันนะแต่ตอนนี้คิมขอดู การเจาะความรู้สึกของคุณกันแล้วกันค่ะชาวธาตุลม เจาะความรู้สึกชาวธาตุลมค่ะ มาดูว่าคุณเป็นเช่นไร ความรู้สึกที่คุณมีให้เขาเป็นยังไง ใบแรกของคุณ หลอนเหรอ ออกชัด สิบถ้วยค่ะ เก้าเหรียญค่ะ Queen of Pentacles Six of Cups อืมคิมรู้สึกว่า ภาพความทรงจำเก่าๆระหว่างคุณกับเขามันยังคงหลอกหลอนคุณในทุกค่ำคืนทุกค่ำคืนจริงๆมันรู้สึกถึงความหลอนได้เลยคิมรู้สึกได้เลยว่ามันดูหลอนๆนะนะมันดูหลอนๆมันดูแบบ คือจะหลับตานอนกูก็คิดถึงกูต้องเข้าไปส่องกูต้องเข้าไปดูคือ ดูแล้วคุณรู้สึกว่ามันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นกับคุณมันไม่มี relation ต่อมันไม่มีการ take action ใดๆมันเงียบแล้วนะคะมันเงียบไปแล้วตัวคุณถามว่าคุณอยู่ได้ไหมคิดมองว่า คุณอยู่ได้แหละในตัวคนเดียวอะแต่คุณเหงามากนะคะคิดมองว่าคุณน่าจะเหงามากจริงๆคุณอยากคุณมีความรักดีๆอะคุณรู้สึกเลยว่า กูกูกูมีความรักดีๆนะ กูสามารถให้รักดีๆกับใครสักคนหนึ่งได้นะแต่ทำไมกูต้องรู้สึกผิดหวังนะคุณยังมีความรู้สึกนั้นค่ะแล้วคุณรู้สึกว่าถ้ามันไม่มีอ่ะ กูอยู่คนเดียวก็ได้อ่ะ อารมณ์แบบนั้นอ่ะคุณเป็นอารมณ์แบบนั้นกับเขายังคงหลอกหลอนคุณอย่างที่บอกไพ่ไพ่แฟนเก่าขึ้นเลยนะคะไพ่แฟนเก่าขึ้นเลยว่าภาพความทรงจำมันยังคงหลอกหลอนคุณจริงๆนะคะภาพความทรงจำที่คุณเคยมีกันอะไรเงี้ยมันคงหลอกหลอนคุณ นะคะทีนี้มาดูเขาแล้วกันค่ะว่า เขาคนนั้นของชาวธาตุลมเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณบ้างเจาะเข้าไปในใจของเขาค่ะว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะมาส่องดูหัวใจเขากันค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณกันเนอะไม่ดราม่านะมึงกูบอกแล้วนะว่าไม่ดราม่ากูเห็นดราม่าเต็มเลยนะเดี๋ยวกูไปไล่บล็อกก่อน ไม่ดราม่านะคะไม่ไม่มีหยาบอ่ะคิมไม่อยากหยาบเลยอ่ะแต่คิมก็อ่านไพ่อย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น รับให้ได้แล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นเป็นภาษาที่คุยกันทุกวันอยู่แล้วค่ะ นะคะไม่มีอคติใดๆทั้งนั้นนะคะคิมมาอ่านไพ่ราศีตัวเองคิมยังเลิกคือเลิกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ดราม่ากันนะคะที่นี่นะเอาล่ะมาดูกันว่า เขาคนนั้นของชาวธาตุลมเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณบ้างในใจลึกๆของเขาคิดยังไงกับคุณ มาดูสิ ใบแรกค่ะความรู้สึกของเขา สามสี่เหรียญค่ะสี่เหรียญ Page of Swords ค่ะ แปดถ้วยค่ะ สามถ้วยค่ะแล้วก็เป็น The Temperance คืออย่างนี้ตัวเขาอะ ขยายได้ Seven of Wands ตัวเขามีความแกว่งในความรู้สึกตัวเองพอสมควรนะคะค่อนข้างแกว่งทีเดียวเชียวเพราะว่าคิมมองว่าเขายังคงสอดส่องคุณเขายังคงเข้ามาดูโปรไฟล์ของคุณเขาเข้าเข้ามาดู story คุณ status คุณอะไรก็ตามเถอะเขายังคงเข้ามาดูว่าคุณออนไลน์ไหมหรืออะไรไหมแต่คิมมองว่าเขาพยายามที่จะไม่สนใจ คือคุณเข้าใจไหมดูเฉยๆ ดูเฉยๆแล้วกูก็พยายามไม่ติดต่อไม่อะไรทั้งนั้นพยายามที่จะตัดคุณออกจากชีวิตค่ะหันหลังให้คุณแต่ในใจลึกของเขาคิมมองว่าเขายังอยากเจอคุณมากยังอยากมีความสัมพันธ์ดีๆกับคุณมากเพราะเขายังเป็น The Temperance ความไม่แน่นอน ความที่ใจเขายังแกว่งไปหาคุณอยู่ตลอดเวลาซึ่งนั่นคือได้เจ็ดไม้เท้าคือการพยายามที่จะไม่ยุ่งกับคุณนึกออกไหมพยายามจะไม่เข้าไปดูคุณแต่มันเข้ามันมันทำไม่ได้เพราะว่ามันยังมีการสืบการส่องการหวงอยู่ตรงนั้นตรงนั้นน่ะนึกออกใช่ปะนะ แค่พยายามที่จะเขาเรียกว่าบล็อกตัวเองออกจากคุณดีกว่าแต่มันทำไม่ได้คิมบอกเลยว่าณขณะนี้ทำไม่ได้หากจะมาเถียงว่าเขาไม่ส่องคุณเป็นไปไม่ได้นะคุณรู้กับใจดีว่าเขาส่องคุณหรือเปล่านะคะแต่เขาแค่พยายามที่จะไม่สนใจคุณพยายามให้เรื่องราวมันผ่านไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเหมือนเหมือนครั้งๆก่อนที่ผ่านมาหรืออะไรก็ตามเถอะนะคะนะพยายามจะบล็อกกันค่ะตอนนี้พยายามจะบล็อกความรู้สึกตัวเองออกจากคุณนะคะ เอาล่ะทีนี้มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์คุณค่ะจะเป็นเช่นไร แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมค่ะมาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวธาตุลมนะช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้านี้ค่ะจะเป็นเช่นไรเรื่องราวสลับกันได้นะคะและนี่ไม่ใช่ดวงของคุณโอเคปะดูไว้เป็น guideline ชีวิตนะคิมไม่เคยที่จะลำเอียงอะไรเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอย่าดราม่าดราม่ากูบล็อกอย่างเดียวนะคะ นะไม่ตอบที่เสียเวลาด้วยค่ะคอมเมนต์ นะจ๊ะมาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์คุณค่ะหนึ่งถึงสิบห้านี้จะเป็นเช่นไรมันจะมีการเจอกันไหมมันจะมีการอะไรกันไหมมาดูสิ หนึ่งถึงสิบห้านี้ค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุลม นะคะ มาดูซิใบแรกเลยค่ะสามถ้วยค่ะ Page of Pentacles ค่ะ The Strength ค่ะ สามเหรียญค่ะแล้วก็เป็น The Moon คิมมองว่ามีการกลับมาพูดคุยคิมว่าคุณจะได้ข่าวสารหรือได้การพูดคุยอะไรจากเขาแต่ทุกอย่างพอกลับมาคุยกันอะไรกันตามทุกอย่างไม่ได้ชัดเจนนะคะ ทุกอย่างไม่ได้ชัดเจนเหมือนกลับมาเพื่ออยากไถ่ถามความรู้สึกเท่านั้นว่าคุณเป็นยังไงบ้างคุณสบายดีไหมหรืออะไรไหมนะคะแค่นั้นจริงๆแล้วหายไป ความสัมพันธ์ ดูไม่ได้เริ่มต้นด้วยซ้ำแค่เป็นการทักมาเพื่อที่จะถามคุณว่าคุณเป็นยังไงอ่ะแล้วทุกอย่างก็อยู่ในความเงียบสงบ นึกออกปะ คือเพื่ออะไรคิมไม่ไม่แน่ใจมันมันคือคำว่าเพื่ออะไรกลับมาทำไมกลับมาเพื่อจะจุดไฟให้มันลุกให้มันโชนเหรอคือประเด็นคือว่ากลับมาเพื่อจะจะจุดไฟนั้นน่ะให้มันให้มันร้อนขึ้นมาอีกแต่มันไม่ไม่สว่างไสวไม่ลุกโชนขึ้นมามันไม่ใช่ถ่านไฟเก่าที่ลุกโชนมันเป็นการปะทุของไฟข้างล่างแล้วมันยังอุ่นๆอยู่ตรงนั้นแต่มันไม่มีใครมาพัดกระพือให้มันลุกขึ้นเข้าใจไหมมันเป็นแค่นั้นจริงๆค่ะเข้ามาทักเข้ามาพูดคุยกันแล้วก็หายไปความสัมพันธ์ไม่ได้ชัดเจนค่ะอยู่ในความคลุมเครือว่ามึงมาทำไมมึงอยู่ทำไมมึงจะไปหรือยังหรือว่าอะไรยังไงนะคะจะเป็นอารมณ์แบบนั้นที่นี้ค่ะมาดูแล้วกันว่าไพ่สีแดงจะบอกอะไรนะคะ นะคะ มาดูซิว่า ไพ่สีแดงจะบอกอะไรคิมไม่ได้ถามไพ่สีแดงหรอกค่ะคิมแค่อยากรู้ว่าไพ่สีแดงจะบอกอะไรแล้วค่อยไปหาพี่เย็นเจี๊ยบทีหลังนะคะเอาล่ะมาดูว่าไพ่สีแดงจะบอกอะไร ไพ่สีแดงบอกอะไรคะ ใบแรก Ace of Wands ค่ะ การเริ่มต้นใหม่กับอะไร สองเหรียญ โอ้ยตายหาแล้ว หนึ่งเหรียญ King of Cup ค่ะ แล้วก็เป็น The World ขยาย The World ได้ The Moon เห็นไหม คิมรู้สึกว่าคุณกับเขา นะคะสุดท้ายแล้วต่อให้มันจะไม่ชัดเจนยังไงภายในหนึ่งสิบห้านี้ หลังจากนั้นมันจะชัดเจนขึ้น คือการเริ่มต้นใหม่การกลับมาของความสัมพันธ์เก่าๆนั้นนะคะ กลับมาเหมือนจะมีอะไรดีๆค่ะ เหมือนมีอะไรดีๆ แต่มันไม่ดี มึงนึกออกไหม มันเหมือนจะเป็นการโอเคว่า คุณสองคนเรียกร้องการกลับมาคบกัน หรืออะไรก็ตามลึกๆแล้วคุณยังอยากได้เขาคืนมา แต่คิมรู้สึกว่าพอคุณได้เขาคืนหรือว่ากลับมาคบกันจริงๆแล้ว คุณกลับรู้สึกว่าคุณ มันหน่วงใจอ่ะ มัน มันดูไม่เหมือนเดิม มันทำยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิมอ่ะนะคะ มันเป็นความทุกข์อกทุกข์ใจของคุณมากกว่า ไม่ว่าคุณจะกลับมาแล้วเหมือนเหมือนมันจะดีแต่มันไม่ดี มันเหมือนมันมีเรื่องราวนั้นที่มันคาใจแล้วมันไม่มีใครกล้าพูดออกมา คิมมองอย่างนั้นจริงๆนะคะ คุณจะมีโอกาสกลับมาคุยกันค่ะ กลับมาคุยกันอย่างแน่นอน แต่ความสัมพันธ์คุณมันไม่ชัดเจนขนาดนั้น ต่อให้กลับมาคบกันแบบโอเคเรากลับมาคบกันนะ เริ่มต้นสตาร์ทกันใหม่อีกครั้งนะ แต่มันก็ยังเป็น The Moon มันมีเรื่องราวในนั้นที่ไม่สามารถที่จะคุยกันได้ หรือไม่มีใครกล้าพูดหรือกล้าเคลียร์กัน แค่ปล่อยให้มันผ่านไป มันก็เลยเป็นเรื่องที่จะจิตติดใจอยู่ในนั้นน่ะนะ ทีนี้ มาดูดีพี่เย็นเจี๊ยบแนะนำอะไรคะ พี่เย็นเจี๊ยบแนะนำอะไร พี่เย็นเจี๊ยบแนะนำให้หกดาบค่ะ ให้แปดดาบ ให้ Queen of Swords ให้แปดถ้วย แล้วก็ให้สิบดาบ อู้ แปดดาบ สิบดาบ หกดาบ แปดถ้วย แล้วก็เป็น Queen of Swords พี่เย็นเจี๊ยบบอกให้จริงๆแล้ว คุณไม่จำเป็นต้อง อยู่รอเขาทุกครั้งที่เขากลับมา นึกออกใช่ไหม เขาอาจจะชินกับการที่เขารู้ค่ะว่า เมื่อเขามาอยู่ เมื่อเขากลับมาหาคุณ คุณจะอยู่ตรงนี้เพื่อเขาเสมอ เขาจะชินแบบนั้น มันกลับกลายว่าเขาลองให้คุณเลือกที่จะ ไม่ต้องกลับมาดิ ไม่ต้อง ไม่ต้องปล่อยให้เขาเข้ามาในชีวิตคุณสิ ลองดูไหม ลองดูแบบนั้นบ้างได้ไหม อะไรแบบนี้ นึกออกปะ เพราะว่า คือคนชาวธาตุลมจ๋าคุณน่ะ ประเด็นคือคุณน่ะ เป็นควีนนะ คุณ คุณเป็นคนแกร่งพอสมควร แต่คุณตายเพราะคนคนนี้คนเดียวเลยจริงๆนะคะ ทุกครั้งที่เขากลับมาคุณไม่ได้ปฏิเสธ หรือคุณไม่ได้ยอมรับ แต่คุณแค่ปล่อยเขาเข้ามาวิ่งเล่นในในหัวใจของคุณ แล้วก็ปล่อยให้เขาเขาเรียกว่าเหยียบย่ำคุณอีกครั้ง แล้วก็ปล่อยให้เขาไปอีกครั้ง มันเป็นแบบนั้นมาหลายครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นคุณสามารถเลือกเองได้ค่ะว่าคุณจะรับเขาเข้ามาไหม แต่คิดมองว่าพอแล้วได้ไหม เข้ามาก็เจ็บอีก ทุกครั้งก็เจ็บอีกแบบนั้นค่ะ นี่คือทั้งหมดของชาวธาตุลมนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ วันนี้คิมไปก่อน ไว้เจอกันต่อไปในธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุดิน แล้วก็ธาตุไฟนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วอย่าเครียด อย่าคิดมาก นี่มันไม่ใช่ดวงของคุณ โอเคไหม ดูกันไปขำๆนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย